เออเอาเข้าบ้าน กูล็อกตัวแล้วเอ้ยโดน
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับในหมวด rank CM กับ Hero Rampage นั่นเองนะครับ คือ Rampage มีการปรับ skill ulti นิดนึงนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนให้เหมือน patch แรก ๆ เลยนะครับ ก็คือ skill ulti ลากเป้าหมายนะครับ นั่นแหละ สำหรับ patch 4.9.0 นั่นเอง คือ patch ก่อนหน้านี้คือมันจะเป็นงัดใช่ไหมงัดแล้วถอยหลัง แต่ damage มันจะเยอะกว่า patch ก่อนหน้านั้นก็คือ patch ลากอ่ะ คือ damage มันเบามากครับ แต่ว่ามันใช้ใน teamfight แบบลาก ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมาให้เพื่อนรุมยำ
เน้นหมาหมู่แล้วทีเนี้ย
เออ
ไม่มีโซโล่แล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรแล้วจังหวะนี้
เออ มันต้องโดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย อดีตเนี่ย
เราจะล่อเอ้ยพี่อดีอ๋ออดีเล่นกลางเหรอ
อดีตเงียบว่ะ พี่ว่าไม่ work ว่ะยืนกลางเป็นฮีโร่ที่แบบต้องทำเกม
ชิบหายแล้วแม่งมัดมา ตัดไว้ให้ก่อนตัดไว้ให้ก่อน เฮ้ยใจดูอีก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย พี่กดมาละ
โอเคสวย
แบมโบ้เขา skill หนึ่งไปแล้วนะยังไง
ได้หมด อ้อมแล้วอ้อมแล้วเอเบนะ
เอเบไม่ได้ไม่ได้ไกลไปไกลไป
ไกลไปวะ ไป ตัวบัลเลอร์
ระวัง
แม่งมัด
สแมักดาวพี่วะ
ศัตรูหายไป
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าพี่หลังเข้า
เอาไงดีพี่เราเนี่ย
อ้อมอ้อม
ผมเวล5ด้วยที่บ้าน แรงอยู่หน้า FA ออกของแบบนั้นนะนี่นุ่มนิ่มเลยนั่นน่ะ
ต้องหามุมล็อกว่ะ ล็อกจังหวะนี้ตัดต้นไม้ผ่าน ได้ปะวะ
ใช่ใช่มันจะวิ่งฝ่าต้นไม้มา
จะเอาปะล่ะ
ผมได้หมดอะ
พี่จัดแล้วพี่จัดแล้ว
ดูดิเจ็บ
ไปแล้วไปแล้วแม็กดาวกูด้วย
แล้วกูวับกลับบ้านเลยกูวับกลับบ้านเลย
เขาสแม็กดาวพี่วะโคตรแย่เลย
โอ้เมื่อกี้แม็กดาวพี่ ตายห่าไปเลยแม็กดาว
เออเดี๋ยว รอหน้ามันเลย แม็กดาวกูเหรอ
มันมีเฮดมันมีเฮดพวก
ไอ้นี่เดี๋ยวลากมาแดก ระวังไว้เถอะ
ทำไมแป้นผมมันเหนียวเหนียววะ
ใบแล้วก็ใบแล้ว
เหนียวเหนียวอยู่แล้วเหนียวตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังไม่หายเหนียวอยู่วะ
อันนี้มันเหนียวใหม่
เอาปะ
มันถึกไปเปล่า
ลองเลยไม่
เขาเมียนตินะพี่เออลากลาก
ลากมาอุ้ยแรงว่ะ
ไปลากไปลากไป พี่มาเคาะมันทีนึง ผมตายฮะ
เฮ้ยแรงว่ะนนท์
เออดีแรงแรง
สตันสวน
สวนได้ไหมสวนได้ไหมสวนได้ไหมอ่ะทำไว้ให้อ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยแรงแรงพี่เก็บโค้ดม้าไว้วิ่งไหมแก เก็บโค้ดม้าไว้วิ่งนะเหมาะ แต่พี่ก็ตาย
อ้าวอดินมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับน้อง
ใช่มันไม่ได้ตีไกลนะเมื่อกี้มันคิดว่ามันตีไกลแน่เลย
เออ
เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลองตอนออกหลังๆ
เออ กูจะซื้อเห็ดทำไมวะเนี่ย
ล็อกบนนะพี่นนจะวับ
เออล็อกเลยล็อกเลย
ล็อกใครล็อกใคร
พี่เอาแบมโบ้มันง่ายกว่า
รอแรมเพก่อน สักพักสักรีบอย่างว่าเพื่อนยังไม่ถึง
ตายเอง ไม่งั้นก็มีสับ
นะได้ใช่ไหมพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
The juice is
มืดไปว่ะ
ขอบ
อุ้ยโดน
เจ็บหมดเลยนะนั่นน่ะ
Yo, your building is getting hit by shit.
สวย
Serial killer. Double tap.
เอ้ยอดีมาวะ เหี้ย
What's my name?
สวย
ชนหน้าพังหมดเลยจังหวะเนี้ย ให้กลับบ้านก่อน
ไอ้เหี้ยหมอวะ แม่งมัดหลัง
ก็เล่นมันดิ
แต่พี่ล็อกอันนั้นไว้ใช่ไหม
เล่นมันดิเออพี่ล็อกแบมโบ้ไว้ละเล่นมันเลย
โอเค
ตัน
อู้เยอะไปปะเยอะไปปะ
เยอะเยอะเยอะ cancel cancel cancel
กด H นี่
หรือว่าปรับมาแบบ cancel ไม่ได้
จบเลยงั้นนะเกมบั๊กเนี่ย เอาไงดี กูดาวก็นานด้วย
ได้ป่าวะพี่
ได้
Yo, your building is getting hit by shit.
ล็อกให้เพื่อนอะล็อก
ไปแล้วเครื่องติดแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เห็นปะเห็น มันมีหวาดปะ
ไม่เป็นไร
แบบนี้ตายตายนี่
ไม่มีที่ยืน
มันไม่โผล่หน้ามาตีเนี่ยแม่งมัด
บอกเลยไม่มีที่ยืน ใครจะเล่นกับพี่เปล่า กูรอเลยเนี่ย
ปล่อยเลยมาดิ
รอลากเลยเนี่ย
เฮ้ย
เอาดิก็เอาดิ ก็มาสไลด์ไป ลากมากิน
ภาษาโดนจริง
โคตรจี้ว่ะ
เจ็ดก่อนเลย พี่บอลจะโดนวะ
เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงนะขอพอหนึ่งเนี่ยปะ
เอาดิ
มาพี่มาละ
เอ้า ไปไหนมา
เอาแมวเข้าบ้าน
Bring out my cane.
ชีวิตกูมีแค่นี้แหละ
อืม
ล้อ
มันไม่มีอ่ะพี่
Say my name. The Hellborn have destroyed a Legion tower. Yo, your building is
โคนอสตายหาไป อ้าว
โอ้โหผิวจังวะ
เฮ้ยอดีแม่งนักแข่งว่ะพี่
เรียบร้อยสไลด์ไม่มี
ทำให้กูดาวเหลือแค่ 0.6 มั้งถ้าใช้เร็ว2 เป้าหมาย
กูวิ่งเดียวกูอะ ไอชิบหายโดนโดม
กำลังไปข้างล่าง
มานี่เลย
เอาเข้าบ้าน
มานี่เลยมานี่เลย เอาก็อะไรก็มาดิก็มาดิ
มันอ้อมหลัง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  เอาเอเบได้ปะโอเคสวยต่อ
ก็มาดิก็มาดิ
เฮียหมอบอีก ลากคีบมาใกล้ๆดิลากคีบมาใกล้ๆดิ มันจะเผาตรงคีบ โดนมาปะ
Yo, your building is getting hit by shit. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาดิ ทั้งวันอะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตายห่าไปสัตว์
นี่เป็นไงล่ะ
Loose.
สุขาอยู่หนใดความรักนั้นอยู่ที่ใด สุขอยู่ที่ใด อธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill 1ล็อกเป้าหมายพุ่งชนเป้าหมายนะครับ skill 2เป็น passive ติดตัวนะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เรา แล้วก็มันสามารถกดได้มันจะทำให้ติด slow นะครับเวลากระทืบเท้า skill 3ก็ ชนเป้าหมายนั่นแหละทำให้กระเด็นไปข้างหลังถอยหลังไปนิดนึง ulti ก็อย่างที่ผมใช้ไปก็คือลากเป้าหมาย
ว้าว
พี่ไปบนวะ อดินแม่งตัวโคตรใหญ่ดูดิ แม่งกด skill 3ตี creep ด้วยวะ
ดูดมันดูดเลือดปะวะ
ไม่รู้ว่ะ
Have destroyed
ต้องลองดูอะเอาดิ พุ่งไป พุ่งไปอ่ะเรียบร้อย
อันติพี่ดิแบบอยู่ในสมรภูมิรบ
ไม่มีไม่มี
Yo, your building is getting hit by shit.
เอาดิใครวิ่งเร็วกว่ากันนะ เฮ้อ เขาแม็กดาวพี่ว่ะ เฮ้อ อันติพี่ไม่มีนิดเดียวเอง ตาย
แต่เปล่าไม่รู้อะ
ตาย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 สะพายสองชาร์จเอง
สัตว์ทะลึ่งอะ
Your building is getting hit
เออ
ทะลึ่งทะลึ่งอะดรีลีนกวนตีนต่อ
Your building is getting hit
โดนแน่อะดรีลีน
The
โอ้ลากไกลอยู่นะ
destroyed a Hellborn tower.
ก็แรงนะเมื่อกี้เลื่อนมันก็ลดเยอะ
เออลากไกลอยู่นะ ถึกมากเหรอ
วิ่งวนก็ได้อะไม่คือจังหวะนั้นคือทำอะไรก็ได้หมดอะ
โดมพี่อ่ะ
กำลังไป คนออสตีเบาชิบหาย แต่ skill ไม่เบา เออ มับเคาะ
นี่ เขาขวิดมันเลย พี่กลับละพี่กลับละ
โอเคพี่เอาคีย์บอร์ดไม่เอาเอานะผมจะเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้นี่ก่อนโซแท็บ
เอาเลยเอาเลยเลยครูดาววาร์ปนานอยู่ว่ะ ต้องสักหน่อยแล้วเราวะ ลูกแก้วออกปะเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ออกลูกแก้วไหม
เออไม่ได้ออกไม่ได้ออก
อีกเยอะป่ะโซแถวอะ
เออได้ยังวะ อ่ะได้แล้ววะ
คู่ดาวติดไม่ได้นานมากนะนาทีหนึ่งว่ะ หาเป้าหมายก่อน
refresh ไหม refresh ล่างเสร็จลากครอบ
refresh ว่าลากรัวๆเออน่าสนใจว่ะผมคิดดี กูจะลากจนมึงตายอ่ะ
เอาไว้ เอาไว้ต้องมีพี่ต้องมี3 สีก่อนนะแม่งงั้น mana น้อย
3 4 BKB แล้วก็ refresh
เออ mana มันน้อย
มัน พี่ลองเดียวพี่ไม่สนใจพี่ลองละ
นะเฮ้ยพี่ผมเจอเหยื่อว่ะเหยื่ออันโอชา
PFA ว่ะ
กูล็อกตัวแล้วเอ้ยพี่โดน stun ด้วย
ไปแล้ววิ่งแล้วนนลากจนตาย
The juice is loose.
เฮียดีลีนเฮียดีลีนมึงโดนกูแน่
Run them down.
ไม่สนใจด้วยกูไม่สนใจตัวใดๆแม็กดาวเรียบร้อยตายห่า
Your toes.
เจ็บศอก
พี่ลากจนตายเอฟเอ
They got your girls.
วาดตีวาดหน่อย my friend
Watch your toes.
มึงก็ตีสิแมนกูตีไม่ถึงแม็กเวส
เนี่ยผมแค่นี้ตีได้
My friend
กว่านี้ก็ตีไม่ได้
ผมทำแท็บเล็ตก่อนนะพี่ยังไม่ได้ทำยานะ
ได้พี่ขึ้นไฟแบนละดับไฟละ
ใครมันทักเฟซตื่นดึงตื่นดึงตื่นดึง
เตยเปล่าเตยเปล่า
ตอนกูว่างไม่มีใครทัก
ใช่ตอนกูว่างไม่มีใครทักแต่ตอนกูไม่ว่างอะทักกูจัง
น้องมันหายแล้วเหรอวะ เห็นขำในแชทกลุ่มมาน้องมันหายแล้วเหรอวะ กูแต่หายคือหายเงียบ
ไม่รู้ว่ะ หายเงียบไปเลย
อะไรเนี่ยน้องกูวุ่นวายจังวะให้กูเติม ROV ให้
ไม่แล้วไม่
What's my name?
อ๋อ
อ่ะพี่นุ ROV ยังมันมีคนเล่นอยู่วะ
คนน้อยไป
ไงพี่ก็ไม่เล่นแล้วพี่เลิกเล่นแล้ว
เอาเลย
ไม่น้องผมมันให้เติมให้เนี่ยไอชิบหายในบัญชีกูยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วย
เท่าไหร่
10 วิอ่ะรีมานาน
I'm not ready for
ไปแล้วไปแล้ว
Yo, your building is getting hit by shit. Say my name.
โอ้โหโดมหนีไอเวน
โดมหนีเมื่อกี้กูคิดว่าโดดไปครอบแล้วนั่นน่ะ
ตายซะ
นี่แม็กดาว
And double D's.
พี่แม็กซ์มิปรับมาเหมาะนะเว้ย skill 3ตัวเองแม่งวิ่งโคตรเร็ว
เออหมอเลยหมอเลยหมอเลยกูวิ่งอย่างเดียวเกมเนี้ย
ต่อ
อุ้ยเฮียวิ่ง550
ใช่คือมันเร็วกว่าเดิมอ่ะ ผมมา
มา
เออ
ลากกูลาก
เอาหมานเอาหมานฆ่าหมานหมาน
กูมีการเวทเลยหนูมัด
กันเวทเหรอบาเลียเหรอบาเลียเหรอกายภาพนะน้อง
อะดีลีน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 
ไปดิไปดิ
คือ skill 3แม่งผิวกว่าเดิมไอ้แบ็คสมิธนะ ดูดิ
ทำไมอะได้เยอะกว่าเดิมเหรอ
ข้อมือกระชับ เร็วเร็วขึ้นทุกอย่าง
ใช่ไหมมันได้เยอะกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่เยอะกว่าเดิม เฮ้ยเอสพี่โอ้โห
พี่ไม่มีอันติพี่ไม่มีอันติเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อน
กลับบ้านมารีกันกลับบ้านมารีแล้วมามีอันตีป่ะ
พี่กลับบ้านไปดีกว่า โฟร์เคนอยู่ไหนกูจะลากจนตายอีกวันเนี้ยเอาเดี๋ยว โอ้เยอะจังวะ แต่นนท์ต้องบ้าพี่ว่ะ
พี่วิ่งมาดิวิ่งผ่านตรงกลางผมบัฟให้
ได้สักครู่สักครู่
ผมทำตัวอะไรดีวะ
คิดไว้หรือยัง
ที่แรกผมบอกว่าตัวอะไรนะ
พี่ก็ลืมป่ะ
อะดรีลีนล่ะ
ใช่แม่ดิน
อยากลอง
นนท์บอกว่าจะทำผมปอนนี่
เดี๋ยวไปเล่นไงปอน
อ่ะบัฟมา
เอาใครเอาใคร
พี่ไปบนละเป้าหมายชัดเจน
เฮ้ยหนูไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่คนเดียว
เอลเดอร์ว่ะ
ก็ให้น้องเข้ามา
เฮ้ยนนมีพี่อย่าเพิ่งแชร์ตีได้ไหมนนมีแท็บเล็ตอยากลองถีบไปเหี้ย
ไม่เป็นไร
<laughs> ยี่เลยรถเป็นน้ำอ่ะ วาย
วาย
Pimping is easy.
ไม่นี่คือไม่มีเกาะไม่มีไอ Demonic ลดเกาะนะเว้ยถ้ามี Demonic อีกลดหนักกว่านี้อีกนะ ulti มันเป็นกายภาพไง
รถเป็นน้ำเลย จริงๆเล่น 3-4 Demonic อะได้ 3-4 Demonic
ล็อกต่อแล้วล็อกต่อไม่รอแล้วจ้า
กำลังวิ่งไป
แบมโบ้เหรอ เอาแม็กมัด
Chugga, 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 chugga.
เอา FA อยากมีส่วนร่วมได้ดิน้องชายพี่ได้อะน้อง
เนี่ย
เอาดิต้องตีอะ
หมับเขาให้อะ
I like it when they call me
เฮือแตก
about it.
ไม่มันแรงจังวะ
ป้อม
อยากลองกับไอ้นี่วะ มาเปล่า
นนตายหาอยู่
มาเปล่ามาเปล่า
ล็อก ไอ้วอ ลากมันมาได้บ่
บอกนนตายหาอยู่
ได้ดิจานจัดมาลากมานี่เลย
I'm gonna crack some skulls. Yo, your building is getting hit by shit.
ลากมาทุบอะเอาเดี๋ยว
มึงต้องกับกูอะ
ตายแล้ว
ลากมาข่มขืนอะ
ดีๆไอ้สัตว์
Break and bash.
เอาพี่บอ
อ๋อครับ
วิ่งไม่ออกบอกไม่ถูก
ด้วยคอกสองถุง
เหยียบเหยียบเหยียบ
กำลังไปอะดรีลีนกลับไปนะพี่
แหมไปไวจัง โอเคพี่กลับบ้านละ หมดวะ
Crush the earth.
ถอย
Coming through. Invisibility. Stop, stop, stop.
ตายเหี้ยไงก็ตาย
เรียบร้อยหอกพระราชทาน แบมโบ้ยังไม่ติดนะเว้ย
Crush the earth.
อ้าวบัฟผมไม่ติดคูณให้พี่แล้ววะ
Chugga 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 chugga.
นอนเดินไปได้ปะ
นี่ตัวล่อ กูฟอกต้นเดียวได้ไหมเนี่ย
ไอเบลคนเดียววะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอะ
ไปแล้วเป้าหมายชัดเจน ลากมากิน
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
They got your girls. I'm not ready for that.
คูณสอง
<laughs> คนตอนนี้มึงวิ่งออกอย่างเร็วเลยเว้ยมึงเห็นปะ
เออ
Do about it?
พี่ที่ผมถีบพี่เป็นไงวะได้ปะ
The Hellborn have destroyed a Legion
ฮะ
ที่ผมถีบพี่ไป
Tower.
ใช่ไหม
ถีบแท็บเล็ตไม่แกเออ
ละ
กูเพิ่งเห็นอะดรีลีนแท้ตีเออครั้งแรกในชีวิต
แหวนแหวนแหวน ไม่คูณเลยวะ
ตายไปยังไม่คูณก็ตาย
ออกไอเทมอย่างนี้ได้ไงมีแค่นนเน่คนเดียวที่ออกได้
ใช่ใช่ก๊อป
เอลเดอร์นี่นนเน่จดลิขสิทธิ์
ใช่ไอเทมที่ดีที่สุดในโลก
ไม่ได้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  skill 2ไปแล้วด้วย
ลากไปตายเลยพี่ลากให้มันตายหาไปเลย ไปไหนอะไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
เมื่อกี้กดผิดไปกดลดเกาะเฉย กลายเป็นเพิ่มเกาะซะงั้นอ้าวกลางแตกว่ะ
ตั้งตายวะพี่
แตกหนึ่งอะไปดิไปดิ
เออ เอาตรงไหนดีเรา
บนเนี่ยบนเนี่ย
คนน้องมีครอบเปล่า
มีอยู่มั่ง
เรานี่ติดเล่นมากเลดสู้ไม่ไหวนะ
เออเดี๋ยว
<laughs> คนน้องทำ BKB พี่ก็ไม่ใช่แครี่ด้วย
ที่ยืน hard lane ไม่จำเป็นต้องเป็น carry
Crush the earth. Stop, stop, stop. Crush the earth.
สวิปเบตตีของแล้วเรามี carry อยู่อ่ะไม่เป็นไรหรอก
อือฮึเนี่ยพี่คนน็อต กูอยากขอสักชุด เดี๋ยวเห็นกูแล้ววะ
Chugga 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 chugga.
ไปเนี่ย ครอบแล้วพี่ หวานนะเนี่ย วิ่งดีๆวิ่งดีวิ่งดี
Smash, smash.
รอดปะ
ไม่รอดว่ะ
ไม่รอด บอกแล้วติดเล่นมากไอ้เหี้ยเขาไอ้นี่เว้ย
มาแล้วกูมาแล้วบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาดิคูณ 3ไป
น็อตเข้าไปแล้ว
เอาดิ
สับโคนอสกระโดดออกสิครับ
คูณ2เอาคนน้อยให้ตายดิ โดนสโลว์
กด 2กด2สวิปกด2
เออ
มึงรู้ไหมว่า skill 2มันกดใช้ได้เนี่ย
กดแล้วมันสวนสะท้อนคืน
ไม่ได้กดมันแค่ส่วนนั้นต้องมี
ไม่เกี่ยวกดแล้วมันเข้าดาวกระจายดาวฟ้าคือวาร์ปไปเฉย
ไม่เกี่ยวเพื่อน
ใช่
They got your girls.
ๆมันไม่เกี่ยวมันกดได้ตลอดแหละแค่มีกระดาฟ้าคือวาร์ปไปตรงดาวกระจายได้
กูรู้ว่า หน้าไหนกูจะรอวาร์ปไง เบสไม่
มีประโยชน์ตายด้วยกู
เลอะเทอะ
A Legion barracks has been destroyed.
บล็อก damage โอ้โหดีโดน5 วิ
ลากมาลุมกินโต๊ะจีน
Watch your toes.
พอแค่นี้แทบไม่มีที่ยืน <laughs> ลากอย่างเดียวเกี่ยวไหม ตั้งแต่เอามาพี่ไม่เห็นเขากดเลยไงเขาคงคิดว่าต้องมีกระทาฟ้าถึงจะกดได้
เออดิ
บ้าบอ
Watch your toes.
นนท์ว่าไงวะบอกเปล่า นอต
ตอบแชทน้องอยู่เอามา
อะดิงก็ได้ บัฟมา
บัฟแล้ว
บัฟมา
ลากมาหาผมดิ
ไม่มีติไม่มีติ
ให้มันตายมันครอบผมปะ
The juice is loose.
ถามจริง
What you gonna do is my name?
ทำไมตีเร็วจังวะ
บัฟ
อ๋อลืมไปบัฟบัฟบัฟ
ได้บัฟเทพ
บัฟหนาบัฟหนา
บัฟเทพไงบัฟเทพ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. Smash, smash, smash. Break and bash.
ตายห่า
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
อาดินพุ่งไม่ได้
ไปน้อง
พี่เกี่ยวคานั่นแหละ
คูณ 4
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ยังไม่แตก
Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ